ข้อดีเนี่ยต้องบอกว่าการ set up เขาพยายามจะมีชื่อแบบเป็นบริษัทนู่นนี้ใช้คำแบบจัดโชว์งานก็เป็นแบบโชว์อะไรแบบนี้นะ อีกเรื่องนึงที่ต้องชื่นชมก็คือฉากแอ็กชันยังทำดีอยู่ สมกับเป็นเกาหลีนะ ความมอมแมมเลือดชุดตึกองค์กรอะไรเงี้ยดูดีหมดเลย นอกเหนือจากที่ผมบอกคือแม่งพังหมดเลย ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ ผมก็ได้ไปดูหนังเรื่องหนึ่งมาเว้ยซึ่งเอาตรงๆเลย มันเป็นประเภทหนังที่แบบผมถ้าเกิดผมเห็นตัวอย่างเห็น teaser หรือว่าเห็นแค่มันขึ้นภาพใบปิดของมันอะ ผมแพ้ทางหนังประเภทนี้นะ แม่งคือหนังแบบสไตล์นักฆ่าสายลับ จราชนแนวๆเนี้ยจอห์นวิกอะไรแบบเนี้ย feel นี้นะ ยิงยิงกันสู้ๆกันหนังนักเลงอะไรเงี้ยคือผมชอบเป็นพิเศษ หนังมาเฟียอะไรประมาณนี้ทรงๆนี้นะ แล้วมันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งมันได้อันดับหนึ่ง Netflix ในวันนั้นที่ผมเปิดดู มันคือเรื่อง Mantis หรือว่าตั๊กแตน ผมว่าหลายคนน่าจะผ่านตากันมาเรื่องตั๊กแตน ทีนี้เนี่ย คือเอาตรงๆเลย บวกกับความเป็นหนังเกาหลี ต้องบอกว่าหนังเกาหลีกับความแอ็กชันเนี่ยสำหรับผมผม ถูกจริตมากนะ ผมรู้สึกว่าการแอ็กชันแนวนักเลงนักเลงหมัดมวยของแดนกิมจิเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกมันมันมาก มันจะไม่ได้แบบเวอร์เหมือนคิวบูแบบทางฝรั่ง แต่มันจะมีความแบบมีความเป็นคนปกติ มีความแรงก็แรงแบบสุดตัว ผมอธิบายไม่ถูกมันมีความเชื่อมโยงกับ เราเชื่อได้ว่าไอ้ตัวละครนั้นน่ะมันเตะต่อยสู้กันอยู่จริงๆ มันไม่ใช่เหนือมนุษย์อะไรแบบนี้นึกออกไหมทั้งๆที่คิวบูมันเวอร์นะ มันเวอร์มันเตะถีบอะไรกันโอ้โหแม่งดูแรงมากอะแต่เรารู้สึกมันเขาเรียกว่ามันเป็นแอคชั่นที่มันดู real ดิบๆดี ซึ่งเป็นเสน่ห์ของเกาหลีอะ ผมก็เลือกดูสไตล์แบบนี้ได้ง่ายมากเว้ยคือถ้าเกิดผมเจอหนังเตะต่อยแอคชั่นและเกาหลีด้วยเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ทีนี้ก็นั่งดูไปสักพักหนึ่ง ปรากฏว่า พอเริ่มเรื่องไปไม่นานเฮ้ยมันพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งว่ะแล้วก็มันดันไปเชื่อมโยงกับหนังในอดีตเรื่องหนึ่งแล้วผมแม่งเคยดูเพราะว่าอะไรมันเป็นกลิ่นเดียวกันมันอยู่ในจักรวาลเดียวกันเว้ยคือเรื่อง KillBoksoon KillBoksoon เนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดก่อนหน้านี้แล้วก็ฉายมาหลายปีน่าจะ ปี2ปีก่อนเนี่ยแล้วผมได้ดูเหมือนกันเพราะว่าเหตุผลเดียวกับที่เลือกดูเรื่องไอ้ตั๊กแตน Mantis อะไรนี่เลยคือมันมีความแบบนักฆ่าแนวแบบคุณแม่แล้วก็จะต้องอยู่ในโลกนักฆ่าแล้วก็มีลูกสาวผมชอบอะไรแบบเนี้ยนะ เราก็อยากดูชีวิตปกติมันก็ feeling กับนักฆ่าอยากจะเกษียณแล้วก็มีปัญหามาสู่ตัวแล้วก็เลยต้องเอาตัวรอดต่อสู้แล้วก็ดูแลลูกสาวไปด้วยอะไรอย่างนี้ที่ผมจะพูดก็คือ คุณเชื่อไหมว่า ถ้าผมรู้มาก่อนว่าไอ้ Mantis ไอ้ตั๊กแตนนักฆ่าอะไรเนี่ยมันคือจักรวาลเดียวกันกับ KillBoksoon นะ กูไม่ดูแล้ว จริงอยู่อ่ะผมเป็นคนชื่นชมหนังทางแดนกิมจิพอสมควรเลยนะดราม่าแอ็กชันอะไรพวกเนี้ย crime thriller อะไรเงี้ยแม่งสนุกมาก แต่เรื่อง KillBoksoon เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันกึ่งๆกลางๆมากมันมีส่วนดีที่ผมชอบและมีส่วนที่แบบ ไม่น่าจดจำอยู่ในนั้นพอสมควรจนผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีแล้วก็รู้สึกลืมๆเรื่องนี้ไปแล้วนะ ผมรู้สึกเลยว่ามันเป็นหนังที่พยายามจะเป็นจอห์นวิกอะพยายามจะเป็น set up จักรวาลจอห์นวิกจักรวาลนักฆ่าขึ้นมา ซึ่งไม่แปลกนะเพราะว่ามันประสบความสำเร็จและใครๆก็อยากจะทำตามใครๆก็อยากจะมีจักรวาลนักฆ่านึกออกไหมเพราะจอห์นวิกมันดังมากไม่ผิดยิ่งเป็นเกาหลีด้วยคุณอาจจะสรรสร้างจักรวาลนักฆ่าของเขาออกมาได้สำเร็จแต่เท่าที่ผมดู KillBoksoon มามันไม่สำเร็จเว้ยมันยังมีความ ประดากประเดื่อบางอย่างที่แบบแปลกๆซึ่งบางคนอาจจะชอบก็ได้นะแต่คือผมเป็นคนที่แบบผมก็ดูหนังสไตล์นี้มาเยอะแล้วก็รู้สึกเลยว่ามันยังขาดๆเกินๆนะทีนี้มาถึง Mantis คือผมรู้สึกได้เลยว่ามันจะเล่าไปในแบบแนวเดียวกันนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวความรู้สึกที่ผมดูทั้ง Mantis ทั้ง KillBoksoon ผมจะรวมเป็นจักรวาลเดียวกันแล้วก็แชร์เพื่อนๆฟังกัน ทีละจุดละจุดละกันไม่ได้เป็นแนวแบบ Review จริงจังอะไรมากออกแนวบ่นเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะ ก็เริ่มต้นจากเอาง่ายๆก่อนคือ set up ของจักรวาลนักฆ่าของทางเกาหลีอันนี้เนี่ยไม่รู้ใช้ชื่อว่าอะไรเอาเป็นว่ามันคือโลกที่เราอยู่กันนี้แหละแล้วก็มีบริษัทคือเขาใช้คำว่าบริษัทคือเหมือนประมาณว่าเหมือนมึงรู้จักบริษัทค้าขายทั่วไปในนี้โลกจักรวาลเนี่ยมันเป็นบริษัทซึ่งมีบริษัทใหญ่บริษัทเล็กบริษัทใหญ่สุดในเรื่องที่พูดถึงบ่อยมากคือ MK Entertainment MK Entertainment เนี่ยเป็นบริษัทรับจ้างนักฆ่า ก็จะมีเฮดคนหนึ่งแล้วคือรับงานอะรับงานมาแล้วก็แจกจ่ายให้นักฆ่าในสังกัดนึกภาพไม่ออกให้นึกภาพถึง การทำค่ายเพลง <laughs> แล้วก็มีแบบค่ายเพลงมีเยอะถูกป่ะมีค่ายลูกทุ่งค่ายเพลงร็อกเพลงสตริงเพลงป๊อปว่าไปแล้วก็มีค่ายย่อยค่ายอินดี้อะไรแบบเนี้ย มันเป็น feel แบบนั้นแล้วก็ทุกแต่ละค่ายก็มีนักฆ่าในสังกัดมากน้อยแน่นอนค่ายใหญ่ก็จะมีนักฆ่ามากกว่า แล้วงานนักฆ่าเขาเรียกว่าโชว์เขาเรียกว่าแจกจ่ายโชว์แจกจ่ายโชว์มาเนี่ยก็จะมีเกรดมีเกรด S เกรด A ยากง่ายไล่กันไป ทีนี้มันก็จะมีดารา มีเรียกว่าเซเลบของวงการนักฆ่าเกาหลี พระเอกไอ้ Mantis เนี่ยก็เป็นคนดังคนหนึ่งที่อยู่ใน MK แน่นอนว่าย้อนกลับไป คุณบกซุนเนี่ยก็คือในเรื่อง KillBoksoon ตัวละครเอกคือบกซุนเป็นผู้หญิงนะเขาก็เป็นตัวท็อปของ MK เช่นกันแล้วก็มีกลุ่มที่ไร้สังกัดด้วยอะไรแบบนี้นะไร้สังกัดเนี่ยก็จะทำงานเรียกว่า ขอแค่ให้บรรลุเป้าหมายดียังไงไร้สังกัดก็อาจจะราคาถูกไงนึกออกไหมเหมือนคุณไปแบบไปซื้อของเถื่อนอะไรอย่างนี้นะราคาก็จะถูกกว่า ทำงานได้รวดเร็วกว่าอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้มีคุณภาพไม่เนี้ยบก็ว่าไป เรื่องของเรื่อง set up นี้ก็คือ ไอ้ KillBoksoon เนี่ยมันเกิดก่อนที่เราจะได้ดู Mantis กัน ถ้าคุณดู Mantis ไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มต้นคุณจะเห็นไอ้ตั๊กแตนมันมาเคลียร์งาน ซึ่งจะมีการพูดถึงเรื่องกฎซึ่งเดี๋ยวผมเล่าต่อ Mantis เนี่ยมันมาเคลียร์งานของคนที่ละเมิดกฎในเรื่องนี้เขาจะเคร่งเรื่องกฎมากเหมือนจอห์นวิกนะเหมือนจอห์นวิกเลย พอเคลียร์งานเสร็จปุ๊บมันก็จะบ่นๆเหมือนอยากพักร้อนอย่างนู่นอย่างนี้ไอ้ตั๊กแตนแม่งก็ไปพักร้อนปุ้ม ในช่วงเวลาที่ตั๊กแตนในพักร้อนเนี่ยปรากฏว่าเกิดเหตุกับบริษัท MK มีคนบุกมาฆ่านู่นนี่นั่นบริษัทล่ม head ใหญ่สุดของ MK ตาย คนที่ก่อเรื่องทั้งหมดก็คือบกซุนในเรื่อง KillBoksoon ถ้าผมไม่พลาดอะไรไปนะถ้าเข้าใจถูกนะเพราะฉะนั้นใครอยากรู้เรื่องก่อน Mantis ไปดู KillBoksoon ก่อนคุณก็จะเห็นอีเจบ็อกซุนเนี่ยก็ไล่ตบ จนถึงห้องบอสแล้วก็ ปิดฉากบริษัท MK ไปตัดกลับมาเรื่อง Mantis ไอ้ตั๊กแตนก็เพิ่งพักร้อนเสร็จ ตั๊กแตนก็กลับมาอ้าวเฮียบริษัทตัวเองล่มไปแล้วไม่รู้เรื่องมัวแต่พักร้อนอยู่ก็คือเป็นไทม์ไลน์ต่อจากไอ้เรื่องต่อจากเรื่อง KillBoksoon หลังจากที่อีเจบ็อกซุนไล่เชือดองค์กรตัวเองเรียบร้อยนะครับทีนี้ผมก็จะเล่าอย่างนี้ว่ามันอาจจะต้องมี spoil นะเพราะว่ามันก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในบางจุดที่ผมรู้สึก ตะขัดตะขวงใจ เอาข้อดีก่อนข้อดีเนี่ยต้องบอกว่าการ set up อะไรแบบนี้ผมชื่นชมที่เขาพยายามจะมีชื่อแบบตั๊กแตนนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการเซตเป็นบริษัทนู่นนี้มีการ ใช้คำแบบจัดโชว์งานก็เป็นแบบโชว์อะไรแบบนี้นะซึ่งแตกต่างจากตอนจอห์นวิกถ้าจอห์นวิกมันจะเป็นแบบองค์กรเดียว นึกออกปะ Continental คือเป็นที่พักของนักฆ่าแล้วก็ มันมีองค์กรเดียวรวมเป็นภาคีใหญ่แล้วจ่ายงานให้เป็น global แล้วนักฆ่าก็รับหมดไม่ได้มีสังกัดใครสังกัดมันอาจจะแตกต่างกันที่ location แล้วก็ประเทศแต่ในเกาหลีเนี่ยมันมีเป็นบริษัทใครบริษัทมันแจกงานโอเค set up เนี่ยถือว่าแปลกใหม่ดี อีกเรื่องนึงที่ต้องชื่นชมก็คือฉากแอ็กชันยังทำดีอยู่สมกับเป็นเกาหลีนะ เขาทำฉากแอ็กชันความรวดเร็วใช้มีดเตะต่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากคือจะมีการใช้ปืนน้อยนะสำหรับทั้ง2เรื่องนี้ในจักรวาลของเกาหลีเนี่ยใช้มีดอาวุธของมีคมการใช้ของรอบข้างการเล่นกับฉากการต่อสู้แบบมากกว่า1คนชุลมุนกันตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรเงี้ยโอเค ผมรู้สึกว่าผมยังชอบอยู่นี่คือข้อดีนะแล้วก็นักแสดงเล่นดีข้อดีอย่างหนึ่งคือการถ่าย setting การความมอมแมมเลือดชุด องค์ประกอบภาพตึกองค์กรอะไรเงี้ยดูดีหมดเลยนอกเหนือจากที่ผมบอกคือแม่งพังหมดเลย ย้อนกลับไปที่ทาง KillBoksoon ก่อนจะมาถึงตั๊กแตนเนี่ยเขาเหมือนประมาณว่าเป็นคุณแม่ที่อยากจะเลี้ยงลูกคืออยากจะเกษียณ ทีนี้ไอ้จักรวาลเนี้ยมันจะต้องมีการเซ็นสัญญาเหมือนนักร้องเหมือนดาร้องเหมือนศิลปินดาราแบบดังแล้วอยากจะแยกวงอะไรแบบนี้นะแต่ทีนี้เจ๊บ็อกซุนเนี่ยเขาอยากจะเกษียณคือไม่ต่อสัญญากับ MK แล้วเพราะว่าอยากจะเหมือนอยู่เลี้ยงลูกประมาณอยากเป็นคนธรรมดาเป็นแม่บ้านอะไรแบบนี้ ทีนี้ก็แน่นอนว่าก็จะมีแบบภารกิจสุดท้ายก่อนที่คุณจะเกษียณนึกออกใช่ไหมแล้วก็ประมาณว่านั่นแหละภารกิจก็นำพาไปสู่ปัญหาบานปลายลาออกไม่ได้ไม่พอไอ้เหี้ยเอาตีนมาด้วยกลายเป็นศัตรูกันทำผิดกฎนู่นนี่นั่นนี่อะไรก็ว่าไปแล้วบ็อกซุนเขาก็เลยต่อสู้จนในเมื่อมึงมีปัญหานะกูก็ ระเบิดบริษัทตัวเองแม่งเลยอะไรแบบนี้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายที่ผมพูดนะมันก็จะมีการดิ้นรนล้มลุกคลุกคลานถ้าเกิดคุณอยากลองดูก็แนะนำให้ไปดูกันได้นะครับ ทีนี้พอกลับมาถึงเรื่องกฎเนี่ยเป็นสิ่งที่ไอ้หนังเรื่องนี้ทั้งสองภาคเนี่ยแม่งสนใจมาก กฎเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากหัวหน้า Big Boss ของ MK ท่านหนึ่งซึ่งก็อยู่ตั้งแต่สมัยของภาคบกซุนนะเขารู้สึกว่าเราจะต้องแตกต่างจากบริษัทกะเลวกะลาดหรือว่าพวกอินดี้พวกแบบไร้สังกัดเขาใช้คำว่าไร้สังกัดก็เลยรวมภาคีทุกบริษัทไม่ใช่แค่ผู้นำบริษัทตัวเองนะคือตัวเองเนี่ยนัดรวมกับหัวหน้าหรือเจ้าของบริษัทนักฆ่าอื่นๆที่เป็นคู่แข่งกันเนี่ยแต่เป็นเฮดใหญ่ประมาณว่าหัวหน้าแก๊งใหญ่แล้วก็มาคุยกันถึงการตั้งกฎที่เขาตั้งมันจะมีประมาณว่า1คือทุกๆโชว์จะต้องไม่ฆ่าเด็ก ให้ดูดีผมชอบนะแบบมึงรู้จักตั้งกฎว่ะเหมือนตอนที่ถ้าเป็นจอห์นวิก มันเคยมีอธิบายอยู่ว่าการที่เรามีกฎเพราะว่าทำให้เราแตกต่างจากสัตว์ ทำให้เราเป็นเราทำให้เราแบบศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบเนี้ยซึ่งคุณก็จะเห็นว่าในหนังจอห์นพี่จอห์นแหกกฎยับแล้วก็หาทางแก้ถูกปะซึ่งเหตุที่แหกกฎเราเข้าใจได้ว่ามาเขาทำเพราะอะไรถูกไหมถ้าเป็นเรื่องจอห์นวิก ในเรื่องนี้กฎก็คือ1คือห้ามฆ่าเด็กเยาวชนอะไรแบบนี้นะ ต่อให้อยู่ในเหตุการณ์ก็ห้ามนะครับ2คือพยายามจะทำโชว์ให้ได้ตามที่สั่งที่สุดคืออาจจะประมาณว่าสเปคไว้ว่าต้องจัดการแบบนี้ก็ต้องทำห้ามทำนอกเหนือจากนี้ห้ามปล่อยให้รอดถ้าจะต้องตายคือต้องตายอะไรแบบนี้นะ อันที่3เนี่ยผมก็งงๆประมาณว่าจะพยายามทำโชว์ให้ได้ตามที่บริษัทกำหนดอะไรเงี้ยคือผมไม่เข้าใจว่าต่างกับ2ไงใครรู้ก็บอกด้วยนะแต่เป็นว่าเขาพยายามตั้งกฎมา 2-3 ข้ออะไรอย่างงี้ กฎนี้ก็คืออยู่มาตลอด จนเกิดเหตุคือบล็อกซุนที่ผมไม่รู้เป็นการจัดฉากหรืออะไรจำไม่ได้แล้วแต่เป็นว่าเหมือนเจ๊แกพลาดไปทำผิดทีนี้ก็เลยกลายเป็นเหล่านักฆ่าเพื่อนๆกันอ่ะก็จะมาลุมฆ่าแก ก็เจ๊แกก็จัดการต่อสู้ไปซึ่งก็เก่งใช้ได้สำหรับเจ๊บล็อกซุนนะ ทีนี้พอตัดมาถึงเรื่องตั๊กแตน ไอ้ตั๊กแตนเนี่ยมันก็มีความเรียกว่า ผมไม่รู้ว่าเขาอยากจะเล่าอะไรเลย เปรียบเทียบกันนะผมว่าบกซุนเนี่ยอาจจะไม่ได้ perfect แต่ยังดูเพลินๆกว่าถึงแม้จะมีจุดขัดใจ แต่ไอ้ตั๊กแตนเนี่ย ไอ้เหี้ยนอกจากฉากแรกคุณจำฉากแรกได้ไหมที่ผมบอกมันมาเคลียร์ นักฆ่าที่ทำผิดกฎแล้วก็ไปพักร้อนอ่ะ ไอ้เหี้ยหลังจากนั้น กูไม่เห็นมึงโชว์ลีลาเลย มันชื่อว่าตั๊กแตนเพราะว่ามันมีอาวุธเป็นมีดที่แบบพับฟึบออกมาแล้วมันงอเหมือนแขนตั๊กแตนอย่างเงี้ย2อันแล้วเวลาถือมีดมันก็จะเปิดเหมือนตั๊กแตนทำมืออย่างงี้ ซึ่งไอเดียดีเพราะว่าจังหวะการสู้มันเหมือนตั๊กแตนจริงๆคือมันเร็วมาก ไอ้ตั๊กแตนคนนี้มันเร็วมากมันใช้มีดแล้วมันจะแบบฟูฟุบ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 ตัดไปตัดมาอย่างนี้แล้วก็ตัดคอศัตรูได้ตัดแขนตัดอะไรแบบเหมือนมันเร็วมากนึกภาพเหมือนตั๊กแตนเวลามันโฉบศัตรูอะ ซึ่งผมคิดว่าผมจะได้เห็นการต่อสู้ และการใช้ skill แบบนี้ของมัน ปรากฏว่าทั้งเรื่องก็คือการที่พระเอกมันกลับมาถึงแล้วก็พยายามจะตั้งบริษัทพยายามเล่นตัวว่าจะเข้าบริษัทใหญ่ไหมไม่ใหญ่ไหมทุกค่ายก็พยายามจะมาจองตัวเพราะมึงเคยดังถูกปะแต่พระเอกเนี่ยก็เรียกว่าหมกมุ่นกับปัญหาหัวใจมันจะมีเล่าถึง วัยเด็กว่ามีผู้หญิงคนนึงซึ่งก็ แบบโตมาด้วยกันแล้วพระเอกก็ รัก ส่วนผู้หญิงนี้ก็อยากจะเอาชนะอยากจะเป็นที่หนึ่งแต่ก็ ทางสำนักอะไรเงี้ยก็เลือกพระเอกตลอด ไหนว่าไป สุดท้ายสองคนนี้ก็ได้มาเจอกันพระเอกก็ชวนตั้งบริษัทนู่นนี่นั่นคือพระเอกไม่ได้อยากจะแบบประสบความสำเร็จอะไรบ้าบอนึกออกป่ะแต่ก็ทำเป็นเก๊กๆจุยๆอะไรไปเรื่อย มันเหมือน ผมไม่รู้ว่ากลางเรื่องเป็นต้นไปอ่ะ เขาอยากให้เราดูอะไรอ่ะเพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันคือ วัยรุ่นสองคนผู้ชายผู้หญิงแล้วก็แบบงอนง้อกันชอบกันก็ไม่บอกกันสุดท้าย ก็จะมี คนรวยคนหนึ่งมาแบบเสนอทุนให้ซึ่งก็ ให้นางเอกไปอยู่แล้วพระเอกก็แบบก็อยู่บริษัทกิ๊กก๊อกชื่อเสียงแย่ทุกคนก็เอ้ยอะไรอ่ะนี่เหรอตั๊กแตนที่เคยโด่งดัง แล้วก่อนหน้าที่สองคนจะแตกกันมันก็มีฉากที่แบบนัดดวลกันอยากก็รู้เหมือนกันว่าตั้งแต่ตอนเด็กอ่ะ ที่เราสู้กันนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงแบบโซโลดวลกับไอ้ผู้หญิงที่ตอนฝึกตอนอดีตอะ ว่าใครมันเก่งกว่ากันคือในอดีตอะ เราจะเห็นว่าผู้หญิงชนะ แต่ ไอ้องค์กรเนี้ยมันจะฝึกเด็กใช่ไหมแล้วมันก็จะมีภาพช้าย้อนออกมา เอามาคุยกัน พวกอาจารย์เขาก็หารือกันจากภาพช้าแล้วก็จะพูดว่าสังเกตดีๆสิตั๊กแตนมันออมมือให้น่ะ ถ้าตั๊กแตนมันเอาจริงน่ะเธอตายไปแล้วอะไรแบบนี้เว้ย แล้วยังไงต่อตอนแรกผมนึกว่ามันน่าจะต้องมีอะไรที่มันแบบ มันซับซ้อนสุดท้ายมันก็คือ ตั๊กแตนก็พยายามทำเป็นยอมแพ้นางเอกมาเรื่อยมาแล้วนางเอกก็แบบ โด่งดังไปอยู่บริษัทใหญ่มันก็อยู่กับกิ๊กก๊อกก็ไม่สนใจทั้งชีวิตลมหายใจห่วงแต่นางเอกไอ้เหี้ยจะเป็นยังไงมั่งนะไปอยู่กับเขาจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะจนสุดท้ายฉากที่มึงจะได้เห็นการต่อสู้กันมันก็คือนางเอกมันไปชนกับMK รุ่นใหม่ ต้นเรื่อง MK มันเจ๊งไปแล้วถูกบกซุนถล่มใช่ไหม มันก็มีรุ่นอาจารย์รุ่นล่างๆลงมาพยายามจะรื้อฟื้น MK ขึ้นมาใหม่ด้วยความที่บริษัทมีชื่อเสียงอยู่ ก็คู่แข่งคนเดียวของนางเอกที่เหลืออยู่พระเอกเรียบร้อยไปแล้วนี่ไปชนเหยียบขากันกับรุ่นใหม่ MK ซึ่งจริงๆเป็นอดีตอาจารย์ด้วยนะก็มีความหมุนหมองข้องใจกันก็นัดหวดกันซึ่งนางเอกรออยู่แล้วเพราะเข้าใจว่ากูเก่งถ้ากูจัดการได้หมดกูก็เป็นที่หนึ่งแล้วบริษัทใหม่ที่ก่อตั้งกับทุนใหม่ที่แบบร่ำรวยมาก ก็จะต้องแบบยูนิคอร์นนึกออกไหม ก็ไปเลยปรากฏว่าพระเอกรู้ดีว่านางเอกสู้อาจารย์ไม่ได้แน่นอนสู้อดีตอาจารย์ไม่ได้แน่ๆก็ไปรอเลยเรียกว่าไปขัดจังหวะอะไรแบบนี้นะซึ่งจริงๆเรื่องมันซับซ้อนกว่านี้นะแต่ผมเล่าให้เข้าใจง่ายๆแล้วก็ขึ้นไปสู้ตลอดเวลาเนี่ยพระเอกมันก็เอาแต่แบบสู้ไปกันนางเอกไปสู้ไปปกป้องนางเอกไปสู้กัน3คนอ่ะและอีนางเอกก็จะแบบ อย่ามาช่วยฉันนะ ไม่มีใครจำเป็นต้องช่วยฉัน แล้วนางเอกก็จะแบบสู้กับอดีตอาจารย์ไปด้วยหันมาฟันพระเอกไปด้วยเพื่อแบบ มึงไม่ได้ช่วยกูนะกูสู้สองคนอะไรแบบเนี้ยคือมันเหี้ยมึงอะไรไม่รู้ว่าคือผมรำคาญมากเลยเว้ยแล้ว นอกจากกูรอดูแอคชั่นไม่มีให้กูแล้ว เนี่ยมันมามีตอนเนี้ย เสร็จสุดท้ายอาจารย์แม่งได้จังหวะก็จัดการไปคืออีนางเอกสู้ไม่ได้จริงๆสู้ไม่ได้อะเจ็บตัวเลย นางเอกก็เริ่มคิดแล้วแล้วอาจารย์ก็เฉลยว่า เธอไม่รู้จริงๆเหรอว่าทำไมเธอถึงไม่มีวันชนะ ตั๊กแตนได้ไอ้ตั๊กแตนก็ไม่รู้นึกอะไรขึ้นมาอ่ะเสือกอยากจะเปิดเผยตัวตนแล้วก็เลยบอกเดี๋ยวผมจะเอาจริงแล้วนะ แล้วแม่งเก่งจริงๆ จากก้องแก๊งก้องแก๊งอยู่ดีแม่งมาแบบเป็นตั๊กแตนมาพลิ้วเลยฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับไอ้เหี้ยอดีตอาจารย์มาเนี่ยยืนแบบทำอะไรไม่ได้อะตาย คือเก่งมากอะไรแบบนี้อ่ะโอเคผมเข้าใจได้มึงอาจจะแบบไม่ได้อยากจะฆ่าใครแล้วเบื่อๆอยากจะมีความรักอะไรเงี้ย แต่แบบไอ้เหี้ยมึงทำไมมึงมาปล่อยฉากสู้แค่นี้หนังนักฆ่าฮัลโหล มึงมาปล่อยฉากสู้แค่นี้แล้วก็ชนะอาจารย์ได้แล้วนางเอกมันก็เห็นแล้วเข้าใจว่าอ๋อโอเค ทั้งหมดก็คือ มันออมมือนะอะไรจริงมันเก่งว่ะไอ้นี่อะไรเงี้ย แล้วอีนางเอกก็ไปพูดกับพระเอกว่าฉันรู้มาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ว่าเธอออมมือให้ฉันมาตลอดฮะ มึงโกงบทตัวเองเพื่อนไอ้เหี้ยอันนี้มันโกงบทตัวเองนะเพราะว่าตลอดทั้งเรื่องมันทำเหมือนมันเชื่อว่ามันเก่งกว่าวันที่มันชนะ ทุกๆครั้ง มันก็รู้สึกพราวว่าตัวเองเก่งกว่าจริงๆ เฮ้ยไอ้เหี้ยพฤติกรรมมันไม่ใช่คนที่รู้ว่าพระเอกยอมแพ้นะเพราะถ้ารู้ว่าพระเอกยอมแพ้มันต้องแบบ มันต้องมีความหงุดหงิดฉุนเฉียวเกรงใจพระเอกกว่านี้คือหลังจากมันออกจากพระเอกไปแล้วไปอยู่บริษัทใหม่ของตัวเองแบบเป็น pop star ของวงการนักฆ่าเนี่ย มันเหมือนแบบมันไม่เห็นหัวพระเอกเลยอาจจะด้วยอะไรก็ตามอ่ะ แต่คือผมไม่เชื่อว่ามันรู้อยู่แล้วว่าพระเอกยอมอ่ะมันคิดว่ามันเก่งจริงๆสำหรับวันนี้อยู่กับ Nutrio Plus นะครับผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมสำหรับท่านใดที่มีปัญหาผมหลุดร่วงง่ายนะครับสารสกัดสำคัญจากผลิตภัณฑ์ Nutrio Plus นะครับจะช่วยลดฮอร์โมนที่มีส่วนทำให้ผมหลุดร่วงง่ายนะครับและจะทำให้ผมคุณเงางามแข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแชมพูนะครับและตัวพระเอกเลยสำหรับเซรั่มตัวนี้นะครับจะช่วยทำให้ผมเงางามแข็งแรงดกดำลดโอกาสที่ทำให้ผมหลุดร่วงง่ายอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจข้อมูลของ Nutrio Plus นะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามหาข้อมูลส่วนผสมสำคัญนะครับ Review จากผู้ใช้งานจริงข่าวสารดีๆรวมถึงโปรโมชั่นเด็ดๆจากทาง Nutrio อีกมากมายนะครับและทั้งหมดที่ผมเล่ามา ไม่ว่าจะพระเอกที่เก่งหรือนางเอกอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรยืนยันเลยเว้ยนะนางเอกมีฉากสู้ฉากเดียวคือตอนโดนกีกี้มาลุมหนังนักฆ่ามึงอาจจะอยากเห็นการทำภารกิจเช่นมีภารกิจนี้ไปดูซิทำอะไรบ้างมีภารกิจนี้ไปทำอะไรบ้างมีภารกิจนี้ไปทำอะไรไม่มีครับมึงไม่ได้เห็นเหี้ยอะไรเลยครับมึงได้เห็นพระเอกง่วนอยู่แต่ในบริษัทของแม่งอ่ะแล้วก็ได้นางเอกเป็นไงบ้างทะเลาะกัน ฉากนักฆ่าแม่งฉากสู้กันแม่งน่าจะมีประมาณแบบ 20% ของหนังทั้งเรื่องอ่ะ ย้ำอีกที หนังจักรวาลนักฆ่า คือมึงไม่ต้องเยอะแบบจอห์นวิกหรอก แต่มึงมันไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เลยมันแบบมันน้อยแบบน้อยมากแล้วก็ ไอการใช้หมัดมวยตั๊กแตนของมึงอ่ะแม่งมีต้นเรื่องกับท้ายเรื่อง และไอความเก่งความอะไรมันแบบผมเข้าไม่สัมผัสไม่ได้เลยว่าแบบมึงดูเก่งมึงดูจากอะไรอ่ะมัน ผมว่าบทบาททิศทางมันผิดเพี้ยนไปหมด ในเมื่อหนังมันพยายามที่จะมีกลิ่นจอห์นวิกผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะจอห์นวิกนะทุกคน เขามีความสามารถในการรีดเร้นอารมณ์การเล่า ถึงความน่ากลัวของจอห์น ในขณะที่จอห์นยังไม่ต้องฆ่าใครเลย เรื่องนี้ไม่มีเลย อ่ะยังไงคุณจำภาคแรกของจอห์นวิกได้ไหม คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจอห์นแม่งทำอะไรได้บ้างมาถึงก็โดนบุกบ้านโดนฆ่าหมา แล้ว ปรากฏว่าจอห์นก็ลุกขึ้นมา เราก็ยังไม่เชื่อว่าไอ้เหี้ยไอ้ตะลุงจอห์นนั่นแม่งทำเหี้ยอะไรได้วะปรากฏว่าจอห์นแม่งไปตามรถ พอไปตามรถไอ้คนที่อู่รถ เห็นรถจอห์นมากับลูกเจ้าพ่อ แม่งซัดลูกเจ้าพ่อเลยเพราะ เป็นเมสเสจบอกว่าไอ้เหี้ย พ่อมึงอะกูก็กลัวนะ แต่กูกลัวตาจอนมากกว่าไอ้ชิบหายอ่ะเท่านั้นยังไม่จบเขาขยี้เราต่อด้วยตัวพ่อมาเฟียโทรมาเฮ้ยมึงตบลูกกูไหมวะไอ้เหี้ยมึงเป็นแค่ คนดูแลอู่รถกระจอกกระจอก ไอ้ช่างอู่รถก็บอกผมมีเหตุผลครับหัวหน้าที่ผมตบลูกหัวหน้าไปอ่ะ เพราะว่าลูกชายเฮียน่ะมันไปขโมยรถของจอน ไม่พอนะครับมันฆ่าหมาเขาด้วย อ่ะหยุดไว้ตรงนี้ สมมุติว่าปกติ มึงเป็นคนขับรถให้เจ้าพ่อ มึงอาจจะเป็นมาเฟียรุ่นล่างมีลูกน้อง ได้ประมาณหนึ่ง แต่การไปตบลูกชายเจ้าพ่อหรือลูกชายหัวหน้ามึงเนี่ยเป็นสิ่งไม่ควรทำอยู่แล้ว แต่มันรุนแรงขนาดที่ ลูกมึงต้องโดนตบอะและกูมั่นใจว่าพ่อมึงจะไม่โกรธกูแปลว่าไอ้จอนเฮียนี่แม่งไม่ธรรมดาแบบขั้น beyond และหลังจากอีกคนขับรถนี่อธิบายว่าลูกมึงไปทำอะไรกับบาบายากะหรือจอห์นวิกปุ๊บ กล้องแม่งถ่ายไปที่หน้าเจ้าพ่อมาเฟียมึงจำได้ไหมแล้วหน้าแม่งแบบ ไอ้เฮียยิ่งกว่าเจอผี หน้าแม่งคือแบบชิบหายแล้วแค่นี้มึงอยากรู้เลยว่าไอ้เฮียจอห์นแม่งเป็นใครวะ นี่คือการสร้างความน่ากลัวจากข้อมูลทางอารมณ์ที่ เล่าให้เราเห็นโดยที่มึงไม่ต้องเห็นจอห์นไล่ฆ่าใครนะจอห์นไม่ต้องมา1 ต่อ 20โชชาโชชายิง ไม่ต้องมีเลยเพราะฉะนั้นถ้าตั๊กแตนจะเอาแอคชั่นน้อย เขาต้องปูหรือบิ้วอะไรมาดีแล้ว ออกจากไอ้เรื่องแบบ ไอ้เหี้ย puppy love อ่ะคือแม่งคือเอาจริงนะสมมติเอาธีมนักฆ่าออกไปอ่ะมันเหมือนหนังวัยรุ่นที่แบบ คนนึงเป็นดาราดังไม่ดังแข่งกันดังมึงนึกภาพพระเอกนางเอกเหมือนแบบเป็นนักร้องกำลังจะเดบิวต์แล้วมีความฝันทั้งคู่แต่แอบชอบกันแต่ก็ต้องแข่งกันอะไรแบบนี้ ประมาณนั้นเลยแล้วก็อ่ะโอเคนางเอกมีโอกาสที่จะได้ไปโด่งดังอีพระเอกก็ทำเป็นร้องเพลงแพ้ อะไรงั้น เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าก็ ถ้าว่างก็ดู แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมว่าไปดู KillBoksoon ดีกว่า นี่คือทั้งหมดสำหรับจักรวาลนักฆ่าเกาหลีซึ่งผมไม่เคยติหนังเกาหลีเท่าไหร่นะแต่ครั้งนี้ผิดหวังจริงๆ ก็ ขอไม่ให้คะแนนแล้วกันเพราะไม่รู้จะให้เท่าไหร่ไม่รู้จะให้ยังไงนะก็ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆด้วยสนับสนุนง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ EP ถัดไปของ TALK CONTROL นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TALK CONTROL นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใคร จะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ ดาบปราบมารดาบสายฟ้า และอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟ สามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่อง และมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไป เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น TALK CONTROL ยินดีต้อนรับครับผม